สวัสดีครับ วันนี้ วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ มีเวลาว่าง วันนี้จะพามาเที่ยวตลาดนัดท่าอุเทนนะครับ ตลาดนัดไทยลาวท่าอุเทน อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม ตลาดนัดริมโขงนะครับ ไปเร็วกันเลย มาแล้วถึงแล้วนะครับ ถึงแล้ว
ไปออมบอก ออมกินกับตำ
เอาก๋วยเตี๋ยวให้แน่ น้ำใจน้ำซุป บัตรตู้มันบ่ไหลนะของคนนี้มันไม่เห็นนะ ซื้อแล้วค่อยคัดเอา
ลองเลยลองเลยคือขวด
บาทเป็นบาทหลามเลยจ้า นะคะ20 บาท
มาอีกที่พ่อมาอีก ซื้อมาค้างตำกันมา
ฝั่งนู้นคือฝั่งลาวนะครับ ปากแม่น้ำ นี่คือโป๊ะข้ามนะครับ โป๊ะข้ามฟาก
ไปซื้อเจ้าปักแล้ววันนี้คนมาซื้อ ให้เธอ ตื้น 55เจ้า บาทพอได้ขาย
ปลาจ้า
บ่มีปลาดิ้วอ่ะนะ
ปลา แนวเลยแม่ปลาดิว
ปลาตากแห้ง
โอ้ปลาอันปีไก่ฮะบ่มี
ปลาอันนี้เราที่เอาไปแกงนั่นน่ะ
โลสี่จ้า
มื้อนี้วันถวาย
หอยพัก
คืออันนี้ ปลาแห้งค่ะ ปลาแห้งถุงละ 100 นะคะ
พี่น้อง สปป.ลาว ก็นั่งเรือข้ามฟากมานะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นโป๊ะนะครับ โป๊ะเข้ามา รับของใต้โป๊ะนะครับ ของใต้โป๊ะ พี่น้องฝั่ง สปป.ลาว มาซื้อของ
ช่วยเขา อันนี้จะช่วยเขาได้ หรือว่าต้องใส่ อันนี้เท่าไหร่ครับ